ข้อนี้นะครับเราจะ นำ70 ล้านทั้งหมดยกกำลังสองคูณอยู่กับ 0.00008 ส่วนด้วย 0.0002 ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ 700,000 ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ มันเริ่มเลยครับเราต้องเปลี่ยนให้พวกนี้อยู่ในรูปของสัญญากรก่อน7คูณจะได้7คูณ10ยกกำลัง7เพราะว่าทำเลยครับ จุดอยู่นี่นะครับผมประมาณ ตรงนี้นี่ ได้หมด7ตัวก็คือ10คูณ10ยกกำลัง7นะครับผมก็ใส่วงเล็บปิดไว้ดีคูณอยู่กับ8คูณอยู่กับ10ยกกำลังลบ6วงเล็บปิดเพราะว่าจุดอยู่นี่นะครับผมลบถอยหลังไป นะครับก็จะเป็นเลขที่กำลังติดลบวงเล็บปิดส่วนอยู่ด้วย2คูณ10ยกกำลัง4วงเล็บปิดคูณอยู่กับ7คูณ10ยกกำลัง5แล้วผมก็ หลักการเดียวกันที่อธิบายไปเมื่อกี้ และผมตรงนี้ ถอดวงเล็บโอเคนะครับทีนี้นะครับเราจะเอาเลขที่กำลังนะครับที่อยู่ด้านนอกวงเล็บคูณเข้าไปนะครับก็จะได้7ยกกำลัง2นะครับนี่นะครับ7ยกกำลัง2คูณอยู่กับ10ยกกำลัง14นะครับ2คูณกับ7นะครับจะได้14นะครับผมคูณ8คูณ10ลบ6เท่าเดิมยกกำลังลบ6เท่าเดิมนะครับส่วนด้วย2ยกกำลัง2นะครับผม2นี่ครับนี่กำลังยังเป็น1อยู่นะครับผมแล้วคูณเลขที่กำลังนะครับ คูณอยู่กับ10ยกกำลังลบ8นี่นะครับผมลบ4 2ลบ8คูณอยู่กับ7คูณ10ยกกำลัง5ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ปุ๊บเรายกขึ้นมา7 7 7 7นี่นะครับผม7 7เหมือนกันนี่ลบ1อยู่หารเครื่องหมายลบ ได้อย่างนี้ครับผมส่วน2 8นะครับผม8เท่ากับ2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3นี่นะครับผมยกกำลัง3นี่2ลบ2คูณ10เอามาหมดเลยครับ10จะได้ เท่ากับ7คูณ2คูณ10ยกกำลัง11 7คูณ2เท่าไหร่ครับ14 4ยังไม่อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับเพราะเลขของสัญญากรเนี่ยมันจะต้องมากกว่า1และน้อยกว่า10เราจึงใส่จุดทศนิยมให้มันก็เท่ากับว่า11ตรงนี้ครับ ต้อง บวก1เพราะเราจะคูณ10เพิ่มไปก็จะได้12ข้อนี้นะครับก็จะตอบได้ว่า1จุด ยกกำลัง2ขอบคุณครับ